แต่ใครนึกไม่ออกนะครับว่าพวกเรามาทำอะไรกันบ้าง ตรงที่พี่เสื้อแดงทุกคนทำงานกันอยู่นะครับพี่บุญพี่ชัยนะฮะ ตัวนี้เราจะขยายตัวทางเดินออกมานะครับแต่ว่าตัวอาคารเนี่ยมันขาดทางเดินหน้าบ้านของเดิมมันจะชำรุดค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็พื้นไม้เทียม มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือ ด้วยเรือมันมีโปใช่ไหมมันก็จะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาดังนั้นอ่ะมันจะต้องฟิกข้างหนึ่งข้างนึงก็ต้องทำแบบให้มันขยับได้หรือเรียกว่า roller อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะครับมุมที่พี่อ้นทำงานอยู่ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนหลังคาที่ยื่นออกมานะครับ ผมเชื่อว่าก็ต้องมีคนคิดว่าเอ๊ะน้ำนี่ไหลมานี่ แล้วก็หลังคานี้มันก็คงใช้งานไม่ได้ ก็มันอยู่ข้างนอกไงฮะ โอเคนะ ดังนั้นเราทำได้ตามที่แบบมันมีแค่ตรงนี้แหละ ส่วนพวกการเชื่อมต่างๆเนี่ยไฟก็มันก็มาจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเราก็มีเครื่องเจนที่คอยปั่นไฟอยู่โอ้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในว่าผมช่วยอะไรพวกพี่เขาได้บ้างนะครับ ตึ๊ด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 ขออนุญาต อ่ะ ถ้าเกิดเราอยู่จากโครงสร้างข้างในเนี่ย ผมลองดูแล้ว ตัว ผนังด้านนอกตรงนี้เนี่ยมันเป็นโครงเหล็กที่ตั้งขึ้นมาเลย ดังนั้นเวลาที่เราจะไปทำหลังคายื่นปุ๊บมันเหมือนไปสร้างโมเมนต์ให้กับตัวอาคารใช่ไหม ผมก็เลยคุยกับพี่เขาว่าเดี๋ยวอาจจะต้องทำ แขนตรงนี้รับเพื่อเอาไว้ดึงตัวอาคารไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึงตัวอาคารไป ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่าข้างบนอ่ะมันเป็นแค่ในส่วนของโครงรับหลังคาแต่ว่าตัวที่มันจะค้ำยันในส่วนตรงนี้ มันยังหายไปอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปจับตรงหลังคามันจะแบบตึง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 อยู่ เนาะ นี่คือผมรู้สึกว่าผมมีประโยชน์ละ เหนื่อยไหมครับพี่ คือเวลาเราเชื่อมเนี่ยเราก็ใช้หมวกที่มันเป็นแว่นสองระบบเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบยกขึ้นยกออกหรือไปใช้ตาที่แบบไปเจอกับที่เราเชื่อมตรงๆ อันตรายนะ ในตัวแว่นเนี่ยเวลามันเชื่อม เออเขาเรียกอะไรนะเลนส์มันจะมืด แล้วก็เวลามันไม่เชื่อมปุ๊บมันจะเปิดมาเป็นแสงสว่างนะ ไปหาซื้อมาใช้กัน